ยอีมิสแกรนด์ใหญ่ พูดอะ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 โพดโพมากตั้งแต่ค้าเพิ่นจอยมานี่ เพิ่นจึงค่ะเลยพี่น้องการแต่งตรงแต่งตัวการแต่งหน้าเพิ่นนี่โพดโพมากจากเท่าไหร่นะจากน้ำหนัก 56 ตอนนี้
จาก 56 เหลือ 49 แล้วจ้า
กินไปกี่เดือนนะ
กินไปวันเดือนครึ่งวันถึง2 เดือน กินวันเว้นวันด้วย
เออ เจ้าเบิงพี่น้อง ดูเอวมึงหันข้างก่อน เออ นะคะคอยบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ลดไขมันเผาผลาญไขมันปรับสมดุลร่างกายช่วยกระชับสัดส่วนเบิ้งเอวคอยพี่น้องเบิ้งกางเกงที่เคยใส่ได้นะ
รวม
กางเกงที่เคยใส่ได้นะ
เบอร์
พี่น้องคันบ่เศร้ากินเบิ้งอันนี้คือไปหยิบมาจากในตู้ตัวเดิมเป็นกางเกงที่ข่อยใส่จนยานอะพี่น้องว่าข่อยเป็นกางเกงตัวโปรดขนาดไหน รสชาติใหม่ด้วยนะคะ ชาเขียวกับชาไทยอร่อยมาก กินแทนน้ำหวานไปเลย ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลปรับสมดุลร่างกายให้ร่างกาย burn ไขมันเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้น2กระปุก390 บาท4กระปุกแบบนี้750 บาท ต้องฟังเสียพี่น้องค่ะ บอกเลยว่าลดไขมันดีมาก burn ไขมันดีมาก
จึงบักคักเลยค่ะ
กาแฟกาเซ่เสีย สั่งค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณแม่ๆค่ะป้าๆค่ะขอบคุณค่ะ